นักร้องสาวเจนนี่รัชนกฟาดป้ายแดงรถหรูคันใหม่หลังรถคันเก่าเกิดอุบัติเหตุคว่ำข้างทาง งานนี้บอกเลยเตรียมรับทรัพย์จุกๆ ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นลอยอก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นภรรยาคนสวยของยิวฉัตรมงคลและยังมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวตัวน้อยอย่าง น้องยูจินบอกเลยว่าปี 2566 ที่ผ่านมาเป็นปีทองของเจนนี่และครอบครัว อีกทั้งยังมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย และยังมีเรื่องราวที่ทำเอาแฟนๆถึงกับช็อกไปตามๆกัน เพราะเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ครอบครัวลูกสาวน้องยูจินป้าแนนป้าน้อย ได้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำข้างทางสภาพรถพังยับเยิน บริเวณหน้าโรงงานกวางเซินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งต่อมาทางเจนนี่ก็ได้ออกมาแจ้งว่าปลอดภัยทั้งครอบครัวแล้ว เจนนี่ถอยรถหรูป้ายแดงคันใหม่ ล่าสุดเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพรถหรูคันใหม่ ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมกับลูกสาวน้องยูจิน และสามียิวฉัตรมงคลโดยได้ระบุแคปชั่นว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้าน เก่าไปใหม่มาคุ้มครอง ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะลูกสาธุและยังคอมเมนต์ต่อใต้ภาพว่าคันนี้มาแทนคันเก่านะคะ ใช้สำหรับเดินทางไปทำงานหาเงินเข้าบ้านโดยเฉพาะ ซึ่งแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิขับขี่ปลอดภัยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจ้า ยินดีด้วยเดินทางปลอดภัย ยินดีด้วยค่าปังปังปังเฮงเฮงเฮงร่ำรวย ยินดีด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางขับขี่แล้วเย็นกายเย็นใจแล้วพาไปหาเงินหาทองให้ได้เยอะๆ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางขนเงินขนงานยินดีด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากค่ะ ติดตามความน่ารักเสมอนะคะ เป็นต้น